สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อารยธรรม
ลุ่มแม่น้ำสินธุ
วันนี้เรามีภารกิจพิเศษที่จะพาเพื่อนๆ เดินทางไปยังอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกค่ะ ที่นี่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่ลึกลับและน่าทึ่งค่ะ ทุกคนพร้อมที่จะเดินทางไปด้วยกันหรือยังคะ
อืม ฟังดูอลังการ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไม่ค่อยคุ้นชื่อนี่แหละอ่ะพี่รีดา
ก็เพราะอารยธรรมนี้เนี่ยไม่เหมือนกับเรื่องราวของกษัตริย์หรือสงครามที่โด่งดังอย่างโรมันและก็อียิปต์ไงล่ะ แต่แต่แต่บอกเลยว่าความล้ำของพวกเขาเนี่ยไม่แพ้ใครอย่างแน่นอน
ใช่เลยค่ะ อารยธรรมนี้เพิ่งถูกค้นพบเมื่อไม่กี่ร้อยปีมานี้เองค่ะ เริ่มต้นจากการที่ทหารอังกฤษขุดพบซากเมืองโบราณในปี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด และต่อมาก็มีการพบซากเมืองสำคัญอย่างเมืองฮารัปปาและโมเฮนโจดาโร ซึ่งทั้งสองเมืองนี้เป็นศูนย์กลางของอารยธรรมนี้เลยค่ะ
สองเมืองนี้ตั้งอยู่ห่างกันถึง หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตร แต่ปัจจุบันอยู่ในเขตประเทศปากีสถานและอินเดีย แต่น่าแปลกมาก อารยธรรมนี้รุ่งเรืองกว่า ห้าพัน กว่าปี แต่ปัจจุบันหายไปแบบไม่มีคำอธิบาย
อุ๊ย หายไปแบบนี้หรือว่าย้ายไปดาวอังคารกันแน่
เอ๊ะ ถ้าไปดาวอังคารจริงๆ คงต้องหาที่จอดรถก่อนแล้วค่อยไปถ่ายรูปนะว่าไหม
ยังไม่ได้มีหลักฐานแบบนั้นค่ะ แต่ที่แน่ๆรู้ว่าพวกเขาเก่งสุดๆในการสร้างเมืองเลยล่ะค่ะ
ลองดูนี่ค่ะ เมืองของพวกเขามีผังเมืองที่เป็นระเบียบมาก ทุกบ้านสร้างมาจากอิฐเผามาตรฐานเดียวกัน มีระบบท่อระบายน้ำ ถนนที่ตัดเป็นตาราง และมีบ่อน้ำสาธารณะที่ใช้งานร่วมกันค่ะ
โอ้โห ยุคนั้นเขาคิดไปถึงระบบน้ำใต้ดินแล้วเหรอ บ้านจริงๆยังไม่มีเลย
นอกจากนี้ยังมีที่อาบน้ำขนาดใหญ่ที่เราเรียกว่า The Great Bath ซึ่งอาจจะใช้เป็นพิธีกรรมหรือกิจกรรมทางทางสังคม เป็นภูมิปัญญาทางด้านวิศวกรรมที่ล้ำสมัยมากในยุคนั้น
ว้าว แล้วเขาเอาเวลาไปทำอะไรอีกนอกจากการสร้างเมือง
นอกจากพวกเขาจะสร้างเมืองกันแล้ว พวกเขายังได้มีการค้าขายกับอารยธรรมเมโสโปเตเมียด้วยค่ะ และยังได้มีการพบหลักฐานเครื่องประดับและเครื่องปั้นดินเผาที่แสดงถึงความสามารถทางศิลปะและรสนิยมที่ดีเยี่ยมค่ะ
ง่ายๆ คือ พวกเขาไม่ได้แค่เอาตัวรอด แต่พวกเขายังใช้ชีวิตอย่างมีสไตล์ด้วยค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องที่น่าทึ่งคือตัวอักษรอินดัสคริปต์ค่ะ นี่คือตัวอักษรโบราณที่ยังไม่มีใครถอดรหัสได้จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
จริงเหรอ แล้วมันเขียนว่าอะไรอ่ะ สูตรทำขนมปังโบราณหรือเปล่า
ฮ่าจะเป็นสูตรลับก็ได้นะ แต่ในปัจจุบันยังไม่รู้ความหมายอย่างแน่ชัด ตัวอักษรนี้มีสัตว์ด้วย เช่น วัว ช้าง แรด และยูนิคอร์นปรากฏอยู่ด้วยค่ะ
และที่น่าสนใจไปกว่านี้ก็คือ เราได้ค้นพบตัวอักษรแบบเดียวกันนี้ในแหล่งโบราณคดีของอารยธรรมเมโสโปเตเมียด้วยค่ะ นั่นแสดงถึงความสัมพันธ์ระหว่างสองอารยธรรมที่อยู่ห่างไกลค่ะ
ว้าว น่าตื่นเต้นจริงๆเลยค่ะ ถ้าเราสามารถถอดรหัสมันได้ เราอาจจะรู้ความลับบางอย่างที่อาจจะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์เราเลยก็ได้นะ
ใช่เลยค่ะ
แต่น่าเศร้าค่ะ อารยธรรมที่เคยรุ่งเรืองนี้ล่มสลายลงในช่วง หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย ปีก่อนคริสตกาลค่ะ และหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์
แล้วเขาหายไปได้ยังไงอ่ะหรือว่าโดนไดโนเสาร์กินไปแล้ว
ไม่น่าจะใช่นะคะ จากข้อสันนิษฐานก็คือ อาจจะเกิดจากการเปลี่ยนทิศทางของแม่น้ำทำให้ขาดน้ำในการทำเกษตรกรรม หรืออาจจะเกิดโรคระบาดที่ร้ายแรงก็ได้ค่ะ
และที่น่าสงสัยก็คือ หลังจากนั้นตัวอักษรอินดัสสคริปต์ก็ไม่ได้ถูกใช้อีกเลย จึงกลายเป็นปริศนาให้กับคนรุ่นหลังอย่างเราได้ศึกษา
แม้แต่คำตอบที่เรารู้ในวันนี้ก็ยังไม่สมบูรณ์ แสดงว่าเรื่องนี้น่าสนุกมากกว่าที่คิดอีก โห วันนี้ได้ความรู้เยอะมากเลย อะไรที่ไม่เคยรู้วันนี้เราก็ได้รู้ อารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุเนี่ยเป็นอารยธรรมที่น่าสนใจจริงๆเลยว่าไหมคะ
ใช่แล้วแหละติ๊อารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุเนี่ยเป็นตัวอย่างของความยิ่งใหญ่ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตค่ะ และยังคงเป็นปริศนาที่รอการค้นพบต่อไปค่ะ
ไม่ใช่แค่เรื่องราวที่เรารู้ แต่ยังรวมถึงหลักฐานทั้งหมดที่ยังต้องการถอดรหัสที่เหลืออยู่ค่ะ
นี่เลยค่ะ เสน่ห์ของประวัติศาสตร์ไม่ใช่แค่เรื่องเก่าๆ แต่คือการหาคำตอบใหม่ๆ ที่เรายังไม่รู้นั่นเองค่ะ
ชิงจะอยากเป็นนักโบราณคดีแล้ว ใครอยากไปขุดดินกับชิงบ้าง
ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ บ๊ายบาย